เอาละครับ สวัสดีครับผม Bew Protogen ครับผมวันนี้กลับมากับ World of Warcraft Part 2 Part 2นั่นแหละ <laughs> กับ Worgen Rogue นะครับผม ไปต่อกันครับ ไปต่อกันครับ เนื้อหามันค่อนข้างไกล
We owe much to the Alliance.
เอาอีกแล้ว ระบบม้ามันจะวิ่งไปเองครับ เอาม้าของกินเกมแมนไป <laughs> จะโดนตบนะโอ้ถ้าคุณผู้ชมดูข้างล่างให้ดีๆนะครับ ตรงเลือดเนี่ยครับ โดนตบครับ จริงๆมันต้องตายแล้วเร็วกดหนึ่งกดหนึ่ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว เร็ว <laughs> ม้าตายก่อนนะครับ แต่ว่า ม้าเป็นอมตะ มีเลือดไปก็เท่านั้นแต่ม้าไม่ตาย เลือดหมดแล้วนะ <laughs> จริงๆม้าต้องตายก่อนแล้วครับเลือด
Thank you.
ยังเหลืออีกเหรอ
Owe you my life.
I owe you my life
What now? We've got arrows!
เอา ยิง
Fire at will!
เดี๋ยวจะเริ่มเห็น worgen ผู้หญิงบ้างแล้วนะครับ Speak Go let's go เนี่ยครับ เราจะโดนกัดนะครับ Infect Bit เติม speed ก่อนไปเร็วๆจับไกล100 เมตรแล้วทำไมแอนิเมชันวิ่งมันแปลกไป ได้เวลาขว้างระเบิด
Our curse is also our greatest gift. Make it past the gates into Duskhaven, we'll be safe. The eastern mountains are virtually impassable.
แต่เราก็จะต้องโดนดันไปเรื่อยๆตาม map มันนะฮะ
We need to keep the Worgen's attention on the city, Gen.
เนี่ยครับ map ของเขาเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกอีก
It's the only shot we have for the survivors to make it to Duskhaven.
อันนี้ใน เมือง โดนดันออกไปเรื่อยๆจนทะลุเมืองนะฮะ
I'll stay behind with the Royal Guard, Father.
เห็นรอบๆนี้คุณจะรู้นะครับว่านี่คือผู้ติดเชื้อ
It's my duty to Gilneas.
Not a chance, boy. Gilneas is going to need its king's undivided attention. Can't have your father wondering whether his child is alive or not.
ทั้ง หมู่บ้านน่ะ
My men and I will hole up inside the Lightstone Cathedral. I've already given the order, and the cannons are on their way. Lead our people well, Genn.
We were fools to take up arms against each other, Darius. The Worgen would have never stood a chance.
We do what we must.
ได้เวลาขว้างระเบิดครับไป
Let's round up as many of them as we can. Every Worgen chasing us is one less Worgen chasing the survivors.
ไม่มีทางขว้างหมดแล้วนะครับมันเยอะ ขอแค่ให้ครบตามจำนวน30ก็พอ เนี่ยเต็มเลย เยอะมากทั้งหมู่บ้านนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่คือที่สุดท้าย ที่ตัวละครเราก่อนจะกลายร่างอะนะฮะ ผมเล่นมาเกือบ20รอบแล้วมั้ง <laughs> เล่นเยอะไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังคิดถึงและอยากเอามาอัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครกลับมารีเมคมาเล่นแล้วมั้งรีรัน แต่ระบบเขาพัฒนาไปเยอะ
What's your story?
Your story
Let the light of the new moon guide you.
จะมายิงปืนใหญ่จ้า กดหนึ่งยาวๆกดหนึ่งยาวๆกดหนึ่งยาวๆมันมาแล้วมันมาแล้วเร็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 ว กดหนึ่งยาวๆกดหนึ่งยาวๆ80ตัวยิงไปยิงไปยิงไป เรียบร้อย
Any friend of Greymane is a friend of mine.
Any friend of Grey Man a friend of mine. ไปเปลี่ยนรองเท้าปิ้งไปต่อ go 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 let's go เอาเลยเลย
I can't use that.
I can't use that. คัตซีนบางส่วนผมอาจจะตัดไปนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่เห็นว่าหน้างานมันพูดอะไรกัน
I need to get closer.
I need to get closer. ทุบทุบทุบหมุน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 มันกินก็ทันก็ทัน
Too far away.
It's too far away. เตะ It's too far away. ตบเอ๊ะทำไม worgen เป็นสีเขียวอ๋อแสงสะท้อน หรือมันเป็นสีเขียวจริงๆ
I need a target. I need to get closer.
ไม่ใช่แสงไฟ มาอยู่หมาป่าสีเขียว เตะ สุดท้ายเราโดนต้อนนะครับ ไม่มีทางหนีแต่ยังไงคือตัวเราโดนกัดไปก่อนแล้วยังไงก็ไม่รอด ต่อให้รอดครั้งนั้นก็ไม่รอดครั้งนี้ ดีที่ไม่ตาย สับยาวสับยาว เตะ เตะจริงๆไม่มีอะไรเราเตะไว้สำหรับสตันมัน ไปต่อแล้ว ไม่จำเป็นต้องสู้ให้ครบนะครับเพราะแค่ให้ครบจำนวนคุณก็ไปเลย
We will prevail.
บ๊ายบาย เนี่ยตัวเราก็โดนไล่ตอน ชอบฉากนี้มาก ขออนุญาตข้ามนะครับ แล้วตัวเราก็กลายร่างแล้วก็วิ่งไปตามป่าสุดท้ายก็ไปติดกับดัก เขาก็ช่วยเรากลับมานะ
Give it up, Brennan. It's time to put this one down. It's protocol.
กลายเป็น worgen ไปแล้วนะครับ
Tell me, Godfrey,
ดูสภาพตัวเรา
those that stayed in Gilneas City so that we could live,
กลายเป็น worgen ไปซะแล้ว
were they following protocol? I didn't think so. Now hand me that potion, Crennan.
นี่ไงแล้วเราได้ potion จากเคนเนน
And double the dosage.
แล้วเราก็ต้องเลือกที่จะกิน แล้วเราก็กลับมาเป็น worgen ก็เขาเรียกอะไรนะมีสติปัญญากลับมาเหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็กลายเป็น worgen ไปแล้ว เนี่ยคนอื่นๆยังกลับมาไม่ได้นะครับก็เลยโดนแขวนคอไว้อย่างนั้นนะ ของเราเลือกกินยาเราก็เลยรอดนะครับ แม่ชอบเฟอร์ซนาตัวเองจริง ไปต่อ
What now? Ah, we live another day.
Ain't you a chipper-looking one?
Hey you the check a look ก็เชน
That's enough gabbing for me today.
Today เสียงแหบๆของเขา ไม่มีอะไรให้เราซื้อนะ
Get gabbin' or get goin'. Long live Greymane.
เยอะไหม มีอันที่5ด้วยนะ 4หรือ3แล้วก็ เมืองกิวเนสนี่โชคร้ายมากหลังจากที่ไปมี worgen เขาเรียกอะไรนะเชื้อ worgen เข้ามาในเมืองนะครับก็ดันโดนบุกอีก เป็นอะไรที่โชคร้ายจริงๆ ก็จะมีศัตรูมาบุกแล้ว ไป โลกเหมือนกัน โลกเหมือนกัน เรียบร้อย
I need to target something first.
เสียงตัวเอกเปลี่ยนไปเยอะเลย
Ain't you a chipper-looking one? Farewell.
I will
Open for business.
เสียงผู้หญิงก็ยังดี หน่อย
I run a stand-up business here.
Oi,
โอ้
let the light of the new moon guide you.
The light of the moon right <laughs> ชอบเสียงจริง อ้าว นี่ไงมีผู้เล่นอยู่
For my people.
อ๋อ my people อยู่วิ่งกลับสิครับ
For my people.
เอลโฮเดอไลน์ดียังมีผู้เล่นเล่นเป็นเพื่อนผมหน่อย มันช่างเหงาซะเหลือเกินไปลุย ยังมีคนเล่นรีรันกันอยู่นะครับ ไม่ตายหรอก สังเกตเลือดผมอะ ไม่ง่ายนะครับบอกแล้วว่าหลังๆนี่มันแป๊บเดียวก็ตายนะฮะ เพราะเลือดมันไม่รีรันนะ ไปเรียบร้อย เรียบร้อยคว้างคว้างคว้าง ไปแล้วจ้า
Barrels smell like gunpowder.
โอ้ไฟแตกไปแล้ว
It's too far away. I need to get closer.
เดทเต็มเมืองเลย
This not be good.
ไส้แตก Go let's go ไปซะแล้ว เอาเว
I'm out of range.
จะตายไหมเนี่ย
I need to get closer.
I need to get closer.
It's too far away.
โอ้
No time for dallying.
No time for darling มันไม่มีฮิวนะฮะนั่นแหละคือข้อเสียมัน จบ ซื้อไปหา merchant ซื้อของ เกือบครบแล้วแหละแต่ผมกันตัวเองตาย ก็มันรีรัน ช้า อันนี้คือช้าช้าเลยอะ เอาแบบช้าบรรลัยมาก จะไปยิง Innkeeper
Hey there.
เฮ้ยเดี๋ยว
Have a good one.
Fine Gilnean merchandise here. Cheerio.
ก็ ข้อเสียของมันคือ yes แล้วรอเลือดเต็ม <laughs> ข้อเสียมันละ ไม่ได้เป็น healer ไม่เข้าใจนะครับ ไปกินก็คือเท่ากับ reset ไปแล้ว หมดไปแล้ว ขึ้นสถานะเว
Uh-oh.
เออ
This gonna hurt me.
ไม่แปลก ปุ๊บกดตู้ คร
Get back here.
บแล้วจบภารกิจ
I'm back here.
พวกยูนิต ดีๆก็วิ่งถอยหลังไปยิง ต้องเลือกยานได้ยัง เนี่ย เพิ่มขึ้นมานะครับตอนแรกไม่มีหรอก เพราะ my people มันวิ่งเข้าไปแล้วมันออกมาเอาไอ้บ้าเอ้ย จบ ที่หลุมศพนะครับถ้าตายเราก็ต้องแวบกลับมาที่นี่แหละกลับไปที่กระดูกแล้ว กลับที่ศพมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกระดูก
Any friend of Greymane is a friend of mine.
เอ๊ะ เสื้อแบบนี้
Good day.
Good day จริงๆมันมีวิ่งสี่ขาด้วยนะ ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ เอาขออภัยวิ่งผิดทางจำผิดแมป ตอนนี้ตัวละครเรายังไม่ชินนะเกี่ยวกับเรื่องการเป็น worgen วิ่งไป โอ้
Speak. What now?
Get gabbing or get going.
การบินเก็ตโกย ถ้าจำไม่ผิดต้องไปช่วยเด็ก
I need a target.
นี่จะ target เอาติด I'm stuck โอ เค ก็รู้สึกเด็กจะอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
I'm out of range.
Range เตะ กันไปก่อนอย่าเพิ่งตีชาร์จสกิล เด็กซ่อน ต่อเซฟเนี่ย let's go
I need to get closer.
ครับ ก็ต้องฆ่านี้ เอารถ นี่ แล้วก็ต้องขึ้นไปบนเรือมันนะ เล็งให้ดีๆ มานี้ ดีด ปุ๊บ นี่นะข้อดีโลก
I'm out of range.
นี่มัน
It's too far away.
เรียบร้อย จะอยู่นาน ที่ไปดีกว่า มาคนเดียวต้องระวังหน่อยนะศัตรูมันเยอะ เกมนี้คล้ายๆเหมือน Elder Scrolls เกมนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ สายนู้นผมชอบ Arconian <laughs> เขาฟันกันแทบตายเลยยังมีเวลาก้มเก็บของ
I need to get closer.
You need to get closer. ไม่ยากจริงโว้ย
I'm out of range.
เนื้อหามันค่อนข้างยากหน่อย ถ้ามันอาบพิธีมีดเราได้หน่อยก็คงจะดี ยังเป็นมีดทำครัวอยู่เลย ผมจะได้มีดเหมือนที่ในหน้าปกมัน อยาก ผมเล่นที่จะไม่สู้ดิ มันจะทะลุตกข้างล่างหรอ วิ่งหรือย่องก็ไม่ต่างกันนะครับความเร็ว เซฟไปก่อนดีกว่า ไม่มีเหตุผลที่จะต้องสู้แล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็น player วิ่งเข้ามาในบ้าน ชื่อสีน้ำเงิน player นะ หัวเหลืองๆเขียวๆนั่น NPC
What's your story?
What's your story?
Keep your chin up, eh?
Speak. What now? What now?
What's now? ได้เวลาฆ่า ตัวเองจะเปลี่ยนชุดเหมือนกัน ตาแดงนี่มันเป็นเอกลักษณ์จริง เราต้องฆ่านี่นะฮะ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือกดเป่า ก็ยิง
I need to get closer.
แล้วมันจะเริ่มมากันเต็มไปหมดนะครับหมา
It's too far away. I need to get closer.
ภารกิจเราไปเถอะ เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะที่เห็นแผ่นดินไหวเห็นไหมครับอันนี้เดี๋ยวแผ่นดินมันจะทรุดนะ หลายๆคนอาจจะเอ๊ะมันสั่นอะไรเนี่ย
Speak. What now?
ตัวละครก็หายไปแสดงว่าเนื้อหาเขาช้ากว่าเรานะ นะครับแผ่นดินมันจะทรุด
For my people.
For my people ถ้าเป็นในเล่นเลยก็ For my people เอาไม่ใช่ <laughs> โอเค I own you my life นะไม่มีผลอะไรก็วิ่งนะ Thank you I own you my life ไม่มีศัตรู มันกำลังตามเรามาอยู่อ้าว
I'm out of range.
For Gilneas.
I need to target something first.
Need to target something first.
For my people.
มันมีโพชั่นกันเนี่ยแหละ เอากลับที่เดิม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ part 2ในฉบับของการเป็น worgen แล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนนู้น ไปปราสาทของเกนเกแมนนะครับกลับไปตรงจุดนู้น เพื่อไปช่วยชาวบ้านที่หลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ มาติดตาม part 3กันต่อนะครับวันนี้ผม bew protogen ต้องขอตัวลา พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ